สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน สวัสดีครับบอย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ จะพาพี่น้องเกษตรกร ออกตามหาวัวอินโดบราซิลสายพันธุ์อินโดบราซิลแท้ๆเรียวๆเพียวๆ
ครับ
มาจากบราซิล มันมีตัวหนึ่งอ่ะแล้วท้องแล้วด้วย
ครับผม
อยู่ที่นี่ครับอยู่ที่ ฟาร์มของบอยพิทยาอินโดบราซิลประจวบ
ครับผม ครับ
มีจริงๆมีจริงนะเป็นสายเลือดที่แบบ
มีจริงครับ ชัดเจนครับ
ชัดเจนมากเลยพาไปดูหน่อย
ครับผม
นี่มันอยู่ในรวมจริงๆแล้วเขารวมกลุ่มอยู่ในชุดนี้เนาะ นี่ตอนนี้อ๋อเดินมานี้แล้วตัวนี้นะ
พอไปจับสะพายมันก่อนลูกแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเชือกไปทีหลัง
นี่ตัวนี้นะครับนี่นี่นี่เป็นเป็นสายพันธุ์แท้ๆที่ยังหลงเหลืออยู่
ยังไม่ต้องเอาเชือกไป
บอยบอยไปได้มาไง
อ๋อพอดีไปขอแบ่งลุงสำรองมาครับ
อ๋อเป็นลุงสำรองมาทีนี้
คือผมอ่ะไม่ใช่เด็กประจวบนะแต่พอผมเช็คประวัติปุ๊บ
เออเออเออ
มันเป็นคอกที่แบบ อยากได้อะครับ
อ๋อ
ไปดูมาทั่วทั่วนะครับงัวเนี่ย แต่
สืบดูว่าชัวร์เลย
ครับ ก็คือพอไปดูปุ๊บ ผมชอบงัวแบบลำตัวยาวๆ
อืมอืมอืม
หนาๆแบบนี้ครับ
แบบพันธุ์แท้
ครับ ก็เลยเออเป็นอะไรที่แบบ วันนั้นไปกับเมีย
อ๋อไปเดินเดินดูด้วยคอยไปด้วยแล้วไปยังไงทีนี้
ครับผม ก็นัดเจอพี่เอ๋พี่เป้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือขอให้เข้าไปดูพาไปดูวัวพันธุ์แท้ตัวนี้นะ
ครับ
แล้วแล้วยังไงต่อพอพอพอได้ข่าวว่า จะเข้าไปดูปั๊บ
ก็ลุง
เราเป็นเพื่อน
ลุงก็ไม่ได้บอกขายหรอกครับแต่ว่าเราไปขอซื้อเขาครับ
อ๋อเหรอ ทีแรกแกแกไม่บอกขายนะ
ครับ
โอ้ลุงสำรองเพใหญ่แก
ครับ
ขายวัวยากนะ
เนี่ยครับ
ถ้าแกไม่โดนใจจริงแกไม่ขายให้นะ นี่ตัวนี้นะทีนี้ยังไงพอไปเห็น
ชอบครับไปเห็นตั้งแต่ตอนเกิดเล็กๆเลยครับ
ตัวนี้นะ
ครับผม
ได้ยินข่าวว่าเตรียมเงินไปเลย
ครับวันนั้นเอาตังค์ไปสี่แสนแล้วไปกับเมีย
อ๋อคือเราไปเห็นมาก่อนแล้วก่อนหน้านี้
ไปดูมาเรื่อยครับ กว่าจะได้ซื้อที่ไปดูมาน่าจะ
อ๋อ
สองปีสามปีครับ
จนเขาอายุเนี่ยใช่ไหมสามน่าจะสามเกือบสี่ปีแล้วมั้งสามสามกว่า
ครับ ครับใช่ ใช่ครับ
โอ้เขาท้องนะตอนนี้
ครับผม
ท้องกับพ่อพ่อพันธุ์ที่ชื่อ
โอดินครับ
โอดินนะครับโอ้ทำไมถึงอยากเอามา mix กับโอดินเนี่ยเป็นสายพันธุ์คือคือมันเป็นยุคใหม่นะโอดิน
เอามาเติมหูเติมหน้าครับ
อ๋อเอาคือเอาเอามาเติมหน้าให้
ครับ
แต่ว่าเราเรารู้เขาเป็นพันธุ์แท้เนี่ยเรารู้อยู่นะ
ครับผม
อืม ทีนี้ทางหาคุณบอยแท้นี่แท้ขนาดไหนเราเราสืบสืบมามาตั้งแต่รุ่นรุ่นไหนนะ
อ่าลุงวันนั้นลุงเขาจดมาให้มันหกชั้นครับ
หกชั้น
ครับผม
มันโอ้ชั้นสูงสุดคือ คือคือตัวตัวไหนชั้นสูงสุดของเขา
อ่า ตัวแม่นี่ก็คือไอตัวนี้ก็คือลูกเจ้ารักครับ
อ๋อ ตัวตัวเขานี่เป็นลูกจรัก
ครับผม
แต่ว่าแม่เขานี่เป็นแบบ คือสืบสกุลมาตั้งแต่บราซิลเลยนะเขาเขาเป็นสายไหนสายสายสายไหนนะ
ใช่ครับ สายกิงโก้ครับ
โอ้สายกิโก้ อืม ถึงว่าดูทรงตัวดูเราเราตัวแล้ว
นี่ยัง จดไว้เลยครับ
อ๋อไหนไหนไหนมา ให้พี่น้องเกษตรกรดูเขานี่พันธุ์แท้ที่ยังหลงเหลืออยู่ตัวนี้แหละตัวนี้เลยเนี่ย นี่ตัวนี้นะครับเนี่ยแต่ว่า เขาก็จะเข้าไป ใกล้ๆปั๊บเนี่ยเขาจะยากนิดนึง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวนะแป๊บนึง
นี่เดี๋ยวผมค่อยๆเดินไปดูกันได้บ่อยๆค่อยๆเดินตามมาครับ
ครับ
นี่ตัวนี้นะครับคือมัน ใกล้สายนอกมากเลยพาเข้าไปดูใกล้ๆ เอา อินดูบราซิลก็จะก็จะทรงนี้เลือดนอกก็จะอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเราไม่ได้ขังคอกไว้ไงเราเราปล่อยเขาไป ให้อิสระเขา โอ้เป็นสายกิงโก้นะครับเนี่ย นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ครับเนี่ย สืบสกุลมาจากลุงสำรอง บอยได้มาเท่าไหร่นะ
สองแสนครับ
สองสองแสนเนาะเตรียมเงินไปสี่แสนเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ใครต่อให้สองแสนนี่
ก็ทีแรกกะจะเอาสองแม่ครับลุงให้มาแม่เดียว
อ๋อชาวสมแม่เขาให้มาแม่เดียวนี่เนี่ยเป็นพันธุ์แท้เลยลำตัวยาวๆอย่างนี้
เนี่ยครับสายเลือด
อืมนี่นี่ตัวนี้ โอ้นี่นี่นี่เลยเลยโอ้นี่เนาะ โอ้มันสายกิงโก้กับกับแม่นำเข้านะ
ครับ ครับ
อ๋อใส่เป็นลิด้าแล้วก็ใส่หนุ่มเมืองปาน
ครับเป็นหลานๆของไอ้หนุ่มเมืองปานครับเป็นหลานของหนุ่มเมืองปาน
โอ้ นี่ โอ้ หนุ่มเมืองปานก็สาย โซเวียตเนาะอืมโอ้มีฮิตห้าห้าอยู่ในนั้นด้วย
โซเวียตครับ ครับ
โอ้ใส่แม่ดีน่าเหรอ แล้วก็มาเป็น แม่เขาแล้วก็ใส่เจ้ารักเนาะ
ครับ
เขาชื่อกิ๊กเหรอ
ครับ ลุงก็ตั้งชื่อไว้ดั้งเดิมเลยครับก็เลยไม่ได้เปลี่ยน
อื ม อืมอืมอ๋อเป็นตัวนี้นะ อ๋อเป็นเป็นมันมีสายเพิ่มโชคสอง แล้วก็สายหนุ่มเมืองปาน แล้วก็ซึ่งมันสืบสกุลมาจากสายกิงโก้
ครับผม
สายกิงโก้นี่สายกิงโก้เลยเนี่ย โอ้นี่นี่นี่ บอยแล้วตอนนี้ท้องเนาะ
ครับผม
บอยคิดจะขายไหม
ไม่อะ
เอ้า ทำไมไม่ขายทำไมไม่ขาย
ผู้ คือมันเป็น งัวบ้านนี้มันเป็นงัวที่ใฝ่ฝันครับ
อ๋อคือเรา อยากจะได้ลูกเขาเพราะงั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับอยากเอาทำเป็นแม่บล็อกครับ
อืม ลูกโอดินใช่ไหมตอนนี้อยู่ในท้อง
ครับ
อยากได้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
อ๋ออยากได้ตัวเมียก่อนครับ
เหรอเอาจริงเหรอนึกว่านึกว่าชอบตัวผู้ โอ้นี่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 ครับนี่คือ อินดูบราซิลนำเข้าเลย ชั้นที่ห้าเนาะ
<laughs> ครับ
ชั้นที่ห้านะครับนี่เป็นวัวนำเข้ากิงโก้เป็นกิงโก้ กิงโก้จากบราซิลครับเรา กิงโก้นี่เรา เราเอามาแต่น้ำเชื้อมันกิงโก้เนี่ย แต่เลบิโต้เราเอาเข้ามาลูกลูกเขาอะ
แต่ตัวนี้คือรับจากมือลุงสำรองมาในบ้านของแท้ครับ
โอ้คือการันตีได้เลย
การันตีได้เลยครับ
ไม่ธรรมดาเนี่ยไปเอาวัวของลุงสำรองออกมาได้เนี่ย
โอ้โหไปกราบขาเลยครับทั้งๆที่มีตังไปนี่แหละ
เออ คือลุงสำรองแกเป็น คนที่นำเข้าวัวยุคแรกครับเนี่ยแล้วแกก็เลี้ยงมาเนาะแกเก็บมายาวจนนี่จะแสดงว่าแกได้มาผสมมาห้าหกหกห้าชั้นนะเนาะ
ครับ ครับ
ถึงไม่มาเป็นแม่นี้เอาระบอยไปเอาเข้ามาโอ้โหแล้วแล้วสัญญาแกไหมว่าจะเอาเก็บไว้ยาวขนาดไหนเนี่ย
นี่ยังขอไว้อีกอีกอีกตัวนึงครับยังไม่ได้ไปดูเขาบอกว่าได้ครับเขาให้
ตายแล้วตายแล้วจะมีคน
โอ้ยนี่ผมเอามาเลี้ยง
ไปเอามาอีกแล้ว
ปีสองปีนะครับเนี่ยกว่าจะมาผสมติดเนี่ย
โอ้นี่นะ
ครับมาลองผิดลองถูกอยู่พักใหญ่ครับ
เอามันมันอ๋อกว่าจะผสมติด
ครับ
สองปี
ครับ
เอาทำไมลองผิดลองถูกมันผสมยากเหรอ
ผสมยากมาก
อ๋อมันจับจังหวะยากอะเนาะ
ใช่ครับ
โอ้แต่ตอนนี้ท้องชัวร์นะตรวจหรือยัง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ท้องวัวดังด้วยท้องโอดินนะเนี่ย อืมอืมอืม work เลย work เลย เรามาตามดูด้วยกันครับตอนนี้กี่เดือนนะ หก
สองสองเดือนกว่า
โอ้สองเดือนกว่าๆถ้างั้น สงกรานต์หน้า
ครับ
สงกรานต์หน้าสงกรานต์หน้า ได้ได้มาลุ้นกัน อืม นี่วัวนอกวัวสายเลือดนอกที่ยังเหลืออยู่ในเมืองไทยนะครับหมายถึงสายนำเข้าจากประเทศบราซิลนี่ที่ยังหลงเหลืออยู่นี่อยู่ที่คอก ของบอยคุณบอย ประจวบแห่งนี้ใครจะเข้ามาดูก็ตามมาดูได้เนาะผมให้เบอร์โทรแล้วก็ช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับอ่าทางนั้นบอยวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ